สบายดีสบายดี พี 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 เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรจนาล่องสารนะคะ วันนี้มาดูบรรยากาศแคมป์โขงเนี่ย บรรยากาศคล้ายๆแลงตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่า อ่าแดดมันก็ยังอยู่สูงๆอยู่เนาะยามนี้มันเป็นยามนานค่ำเนาะทุกคนเนาะ ประมาณเจ็ดโมงตะเวนจึงตกเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ตะเวนยังอยู่พูนอยู่สูงๆเลื่อมตาอยู่เนาะทุกคน มาดูบรรยากาศแคมป์ของค่ะนี่ น้ำขึ้น ข้างล่างก็เพิ่นก็กำลังเริ่มมาจัดเครื่องของขายอยู่เนาะ ยังบ่ทันมีรถจักรเทื่อเด้อทุกคนเนาะหลังจากฝนตกสี่ห้ามื้อก่อนนะเนาะทุกคนฝนตกแล้วเฮ็ดให้น้ำของขึ้นแต่ว่ามามื้อนี้มาเบิ่งก็คือแห้งได้แล้วเนาะ ทุกคนสังเกตเบิ่งอยู่ทางหลังน้องรถท่านก็คือ บ่อนที่เพิ่นเฮียนเฮียนขี่ม้าแบบให้คนไปขี่ม้าเนาะแต่ว่าน้ำท่วมทางนี้ก็คือลงไปบ่ได้ พี พี เอฟ ซี อาจจะเคยเห็นแล้วเพิ่นจะมีเรือ เรือให้เช่าอยู่หั่นเนาะ เรือให้เช่าแล้วก็ขี่ข้ามไป เบิ่งบรรยากาศคล้ายๆแลงเป็นเวลาห้าโมงเนาะ แต่ว่าตอนนี้ตะเวนก็ยังอยู่สูงสูงอยู่เนาะทุกคน หลังจากที่น้ำลดลงน้ำฝนตกมาหลายมื้อน้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมทางทุกคนสังเกตเบิ่งบ่อนนี้เป็นบ่อนที่เขาเจ้าเฮียนขี่ม้าเนาะ เนี่ยน้ำท่วมทางเลย ไปไปบ่ได้เนาะถ้าไปก็ต้องได้ใช้เรือก็คือน้ำลดลงแล้วนี่นะ สังเกตเบิ่งเมื่อซืนเมื่อวานนี้ท่วมฮอดถึงพี่เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือน้ำใสได้แล้ว สองสามมื้อก่อนหันน้ำของขึ้นแหงเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศตอนเอาสวยๆนิดนึงเนาะตอนนี้ก็ ยังบ่มีรถเทื่อเนาะทุกคนเนาะปกติหันจะมี รถฝากอยู่บอนนี้ เต็มเลยอยู่บอนนี้นะทุกคน แต่ว่า ตอนนี้โมงนี้ยังบ่ทันมีเทื่อเพิ่นจะปิดถนนเส้นนี้ก็คือ ประมาณหกโมงเด้อเนาะ หกโมงปุ๊บเพิ่นก็จะมีผู้มาเฝ้าแล้วก็รับบ่ให้รถเที่ยวแล้วเพิ่นก็สิไปเที่ยวทางอื่นเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเที่ยวได้อยู่เนาะทุกคน น้ำท่วมฮอดพี่เลยฮอดเครื่องเพิ่นนี่เลยเบิ่งอันเครื่องบินเพิ่นจนเพเนาะนี่ แบบว่ามันน้ำมันน้ำมันมากระทันหันนะทุกคนน้ำคลองขึ้นกระทันหันเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันก็เริ่มลงละน้ำเริ่มใสๆได้แล้วเนาะ แถวนี้ก็คือ เพิ่นก็กำลังมาเมียนเครื่องเมียนของแล้วก็จัดแจงให้ อ่าบริการอีกแต่ว่า มือมันขึ้นเอาบ่ทันเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบอ่าสิ่งของเปเพ มื้อนี้เพิ่นก็เลยว่ามาเมียนมามัดใหม่ บรรยากาศฝั่งไทยค่ะ นี่ อันนั้นฝั่งไทย ช่วงตอนสวยๆก็สิมีแบบประชาชนมานั่งเสาห่มไม้แบบนี้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็คล้ายๆแลงแล้วก็สิมีคนมาเลาะแบบถ่ายรูป เลาะลิ้นย่างลิ้นออกกำลังกายแถวแคมป์ของแล้วก็มาแบบ เลาะซื้อเครื่องหลายๆคนเนาะช่วงสวยๆจังซี่ก็สิมีประชาชนมานั่งลิ้นอยู่ห่มไม้ เนาะ อันนี้เป็นบ่อนเครื่องลิ้นของเด็กน้อย อย่าไปฮอดพูน ส่วนโซนทางหน้านั้นก็เป็นบ่อนขายเครื่องคือกันเนาะ แถวนี้เป็นโซนที่ขายอาหารขายของกินแล้วก็ขาย เสื้อผ้าเนาะแต่ว่าคนบ่ค่อยจะไปขายปานใดส่วนหลายเพิ่นจะขายอยู่ทางเทิงนี่เนาะ ส่วนหลายเพิ่นจะขายทางเทิงนี่หลายกว่า แบบว่าอยู่โซนทางเทิงนี้แบบคนแบบลึงละแบบคนแบบ มาเลาะแล้วก็ลึงหลายละบ่ค่อยจะลงไปปานใดเนาะ ช่วงนี้ก็จะมีรถแล่นอยู่แบบนี้เนาะ ช่วงนี้ก็สิมีรถแล่นอยู่แบบนี้ ประมาณหกโมงแล้วเพิ่นก็สิปิดเส้นทางนี้บ่ให้รถแล่นแล้วเด้อทุกคน เพราะว่าเส้นทางนี้เพิ่นจะปล่อยให้คน ให้คนย่างแล้วก็ มาออกกำลังกายเพิ่นจะมีแบบคนย่างอยู่ อ่าเส้นทางนี้เพิ่นจะเฮ็ดเป็นบ่อนออกกำลังกายแล้วก็ให้ประชาชนย่างเลย แล้วก็ปิดเส้นทางนี้แบบ ประมาณพู้นแหละดึกๆพู้นแหละเพิ่นจึงเปิดนะ แถวนี้ปีก่อนหั้นน้ำท่วมเลยทุกคนท่วมจนเหลือแต่หลังคา ช่วงปีน้ำของขึ้นหลายๆหันท่วมไปเลยแถวนี้ เหลือแต่หลังคาเนาะตัวตึกสูงๆขาวๆหลังคาสีแดงนี่ก็คือดอนจันทร์พาเลท ส่วนตัวนี้ก็คือ แลนด์มาร์คเนาะทุกคน ช่วงนี้บ่มีหยังช่วงนี้ ที่แรกว่าสิพา พี พี เอฟ ซี มาเบิ่งน้ำท่วมน้ำขึ้นเนาะแต่ว่า อ่า มันลงแล้ว เพราะฝนบ่ตกสองมื้อแล้วตกอยู่แต่ก็บ่หลายตกแล้วก็แดดเนาะ มันก็เลยว่าน้ำก็ลงละแต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างว่าเป็นห่วงอยู่ทางภาคใต้เนาะ ภาคใต้และภาคเหนือบางจุด ที่น้ำท่วมแล้วก็ เฮือนประชาชนเสียหายหนักแฮง เนาะ แถวนี้ก็สิเป็น ฮ้านแบบนี้ จะมีอยู่สามโซน โซนนี้กับหลังคาแบบนี้คล้ายๆแบบมีหลายเจ้าเฮ็ดเนาะ โซนนั้นก็สิเป็นหลังคาอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ยังมีโซนต่อไปพู้นเนาะ ช่วงนี้รถแล่นหลายช่วงนี้นะเพราะว่าเขาเจ้ากำลังเลิกการช่วง สี่ห้าห้าโมง ประมาณหกเจ็ดโมงแปดโมงนี่คนหลายขนาดเลยเลยทุกคน จะว่าเต็มเลย แถวนี้แถวห้ไม้ก็สิมีแบบประชาชนมานั่งแบบพักผ่อนอีหยังหลายหลายเนาะ คนสังเกตเบิ่ง
อ่าเริ่มตั้งแต่เวลาเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปเลย สามารถไปทำงานได้นอกจากการป้องกันว่าลงก่อนการติดตามคือ อ่าบ่เคลื่อนย้ายออกแม่สามารถล็อกล้อไปได้ อ่าเริ่มแต่วันที่สิบเอ็ดสิบสองและสิบสาม อ่ารวมกำหนดสามมื้อเนาะ อ่าช่วงนี้ นักท่องเที่ยวหรือว่านักสถานทูตจะลงมาหลอกเที่ยว อ่าอยู่ในตลาดคือบ่อย อ่าดังนั้นบรรดาพ่อค้าพ่อขายเขาก็ต้องได้เป็นแบบอย่าง อ่าและการปฏิบัติระเบียบต่างๆ อ่า ถือว่าการป้องกันรักษาบรรดาพ่อค้าขายก็ต้องเป็นความห่วงและเป็นต้องการต้องการ ส่วนบรรดาผู้ที่เอารถจักรไปจอดตามบริเวณ แคมทาง โดยเฉพาะอยู่ขอบเขตหน้าเป็นต้น
อากาศเริ่มเย็นคนก็เริ่มมาหลายขึ้นเนาะ เนี่ย คนเริ่มมาหลายขึ้นละ รถก็เริ่มมาจอดหลายแล้วเนาะ นี่ ช่วงห้าโมงหาหกเจ็ดโมงแล้วเริ่มมีคนมาละ นะคะ ฝั่งนั้นเป็นฝั่งไทยเด้อ นี่ ตูบน้อยๆก็คืออยู่แคมของเนาะน้ำก็จะท่วมแล้ว ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยมากแล้วก็มีทั้งฝน แล้วก็ทั้งแดดเนาะแล้วก็มีน้ำขึ้นน้ำลงตลอดช่วงนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่ทางฝั่งภาคใต้สะหวันนะเขตสาละวันทางพุ่นเนาะแล้วก็ทางหลวงพระบางบางจุดเนาะทุกคนช่วงนี้ก็ระมัดระวังไปใส่มาใส่กันเลยเนาะเพราะว่าอ่าพายุมันก็ค่อนข้างว่ามา บึดมาแล้วก็บึดไปอยู่ตลอดมันก็เลยเฮ็ดให้น้ำท่วมบางจุดบางแห่งก็คืออยู่นครหลวงนี่แหละบึดแล้วน้ำท่วมบึดแล้วก็น้ำลงบางจุดบางส่วนเนาะเพราะว่าเวลาฝนตกหลายๆแล้วมันระบายน้ำบ่ทันมันก็เลยเฮ็ดให้น้ำท่วมบางจุดซื่อๆเนาะทุกคนก็บ่ได้ท่วมหมดเลยเนาะทุกคนเนี่ย ตอนนี้คนก็เริ่มมาแล้วทุกคน ทางฝั่งนั้นคนก็เริ่มมาแล้ว คือจุดนั้นคนมาหลายช่วงนี้ เพราะว่าเขาเจ้ามาจอดรถแล้วเขาก็จะย่างเลาะย่างออกกำลังกายอยู่จุดนั้นจะมีบ่อนเต้นแอโรบิกเนาะมื้อแลงนะจะมีบ่อนออกกำลังกายให้ก็ส่วน ส่วนทางนี้เพิ่นก็กำลังจัดเครื่องจัดของขายตอนแลงเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันนานค่ำแดงก็จะมีการมาขายหมูขายหอยแล้วก็ทางนั้นส่วนเด็กน้อยเพิ่นก็จะมาอ่า มีของเล่นของเด็กน้อยเนาะก็จะประมาณนี้ ส่วนทางฝากเบื้องนั้นเพิ่นก็จะมีบริการแบบอ่าให้ขี่ม้าลิ้น แต่ว่าค่อนข้างว่าไปยาก บางคนเพิ่นก็จะบ่ไป บางคนก็สิจ้างเหือไปเนาะ จะประมาณนี้แหละค่ะ ช่วงบรรยากาศ อ่าห้าหกโมงแลงอยู่ทางนครหลวงเวียงจันทน์จุดๆนี้ก็คือเป็นบ่อนนัดพบของสาวๆบ่าวๆหรือว่าพ่อแม่พาลูกพาหลานมาลิ้นหั้นนะทุกคนมันจะมีได้หลายคนมานั่งพักผ่อนเพราะว่ามันเป็นบ่อนพักผ่อนหย่อนใจ คือเอิ้นอีกอย่างหนึงก็คือตลาดนัดเนาะหลายๆคนก็จะนัดกันมาลิ้นอยู่แถวนี้มาซื้อเครื่องซื้อของ โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอ่าประมาณแรงๆนะคะ แรงๆเนาะช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าเอ่อน้องลีก็กลับบ้านแล้วน้องโมนาก็กลับบ้านแล้วก็ อ่าช่วงนี้ก็จะไม่มีเพื่อนไปถ่ายคลิปนำเนาะก็จะไปคนเดียวนะคะเออช่วงนี้แบบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ค่อนข้างว่าหลายหน่อยหนึ่งนี่คนก็เริ่มมาหลายๆละนี่คนก็เริ่มมาฝากรถมาเอียงแล้วเนาะอ่า อันที่เห็นเป็นสามล้อนี่ก็คือผู้เก็บปีเนาะเพิ่นเริ่มมาเอาเอียงมาตันตั้งละจักหน่อยเพิ่นก็ลัดทางตัวนี้บ่ให้อ่ารถแล่นผ่านเลยเนาะนี่จังน้อยน้องรถก็สิเมื่อแล้วเนาะมาเลาะเบิ่งเพราะว่าอยู่เฮือนก็บ่มีอิหยังเฮ็ดคิดว่าจะพาพี่พี เอฟ ซี มาเบิ่งอ่าน้ำท่วมแต่ว่ามันลงละก็เลยว่ามาเลาะลิ้นซะตอนนี้อากาศกำลังดีเลยนี่บ่มีแดดอากาศกำลังดีบ่มีแดดเลยอยู่ทางนั้นก็เป็นร้านอาหารสามแยกปากป่าสัก คนก็เริ่มมาหลายๆแล้วเนาะตอนเมื่อกี้นี้คนยังบ่หลายปานใดน้องรถก็สิได้ขอโตวกลับก่อนเนาะทุกคน คนก็เริ่มมาหลายๆแล้วเนาะเริ่มเย็นแล้วก็บ่ฮ้อนเนาะตอนนี้น้องรถก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะทุกคนก็สิบ่ได้เลาะเพราะว่าสิไปเฮือนหมู่ก่อนเพราะว่าหมู่หันเกิดลูกเพื่อนน่ะ เพื่อนคลอดลูกก็เลยว่าจะไปเยี่ยมนิดนึงก็เลยว่ามาแคมป์ของนิดนึงแล้วก็สิไปเลยเนาะไม่มีเพื่อนมาถ่ายคลิปเลยค่ะ น้องลีก็กลับบ้านแล้วนะคะ เอาเอาอันนี้เอาให้นิ่งเพื่อให้เห็นหน้านิดนึงเนาะเพราะว่าอากาศมันเย็นอ่าสูดอากาศนิดนึงนะคะทุกคนช่วงนี้ก็ไม่มีเพื่อนถ่ายคลิปนะคะ มาคนเดียวค่ะ ทุกคนน้องลีก็กลับบ้านแล้วน้องรถก็มาถ่ายคลิปคนเดียวนะคะทุกคนโอเคค่ะคลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะอ่าเพราะบรรยากาศอยู่ที่ริมโขงนะคะ ทุกคนก็ฝาก ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องรถด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถในคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเป็นไผมาเที่ยวลาวช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเด้อช่วงนี้ก็ค่อนข้างว่า จะฝนตกบ่อยนะคะ ถ้าไม่ไผมาเที่ยวช่วงนี้ก็บ่ค่อยจะอันนั้นปานใดบ่ค่อยจะม่วนเนาะฝนตกตลอดกะ เบิ่งก่อนสิมากะเช็กสภาพอากาศก่อนเนาะทุกคน แต่ว่าอ่าพายุมันก็เริ่มจะหมดแล้วแหละ เพราะว่าฝนมันก็เริ่มตกแด่บ่ตกแด่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวน้องรถต้องขอตัวลาปิดคลิปก่อนไปเพียงเท่านี้พร้อมบรรยากาศอยู่ที่ ริมโขงนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายเด้อ